เป้ง สองพันเจ็ดตามมาด้วยหกพันสอง เอาละครับผมก็ต้องกล่าวสวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกๆคนทุกๆท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้เราไปอยู่กันในเกม Wild Coaster นะครับผมมา วันนี้เราจะมาเล่นบอกสูตรกันอีกแล้วนะครับผมก็จะมาดูตารางการแจกกันนิดนึง นะว่าไปยังไงตารางการแจกก็จะเป็นประมาณนี้คร่าวๆนะฮะ ดูกันคร่าวๆคร่าวๆพอแล้วผมเดี๋ยวจะมาแจกสูตรให้ดูมาครับผม มาทุนนี้หนึ่งร้อยแล้วผมเป็นห้าบาทกันก่อนเบาๆชิวๆเบรๆกันไปนะครับผมสิบทีกันไปครับผม กดกันไปก่อนนะผมว่ากดยังไง กดยังไงแบบว่าสมัครแอคล็อกมาแบบกดไม่ติดเป็นเพราะอะไรนะ เดี๋ยวผมจะบอกสูตรนะผมว่าทำไมกดไม่ติดโหจะไม่ติดเลยนะ ไม่ออกเลยอะ เฮ้ยมามามาอยู่มาอยู่วายมา เอา มาแต่ไม่จ่ายไหลวะนะ ไม่ออกเลย ไม่ออกเลยเห็นปะ พอก่อนเลยพอก่อนเลยพี่ๆพอก่อนเลย พอก่อนเลยนะผมเบาเบาไปกดกดกดดูก่อน หาวายก่อนครับผมหาวายก่อน อ่าวายไม่โผล่เลยเว้ย เฮ้ยวายไม่โผล่เลยเว้ย อ่าวายมาแล้วผมให้กดวายแล้วผมสิบทีนะผมหนึ่งสองสามสี่ห้าแล้วหกและเจ็ดและแปดและเก้าและสิบนะครับผมอ่าแล้วเรามาดูกันว่า จะได้หรือไม่นะครับผมอ่ะสิบทีเหมือนเดิมเลยครับผมไปครับเริ่มครับ มาแล้วผมเข้าวายเข้าวายมาแล้วผม เป้งมาแล้วฮะมาแล้วผมเริ่มขยับและแก้วน้ำออก แปดร้อยหกสิบสี่โอ้ จากขาดทุนนะ กำไรมาแล้วผมจากขาดทุน ขออนุญาตเพิ่มเบ็ดเลยละกันขออนุญาตเพิ่มเบ็ดเลยละกัน อ่ะแล้ววายเข้าอีกแล้ววายเข้าอีกแล้ว เป้ง เป้งสองพันสี่เป้งพันหก กะว่าจะไหลให้มันไหลมันไม่ไหลให้ไง ไม่ไหลให้ด้วยนะ ประเด็นไม่ไม่ไหลให้ด้วยนะ อ่ะแล้ววายเข้าอีกแล้ว แล้ววายมาอีกแล้ววายมาอีกแล้ว สี่พันห้าแล้วไหล สวยงามสี่พัน หนึ่งหมื่นหนึ่งถือว่าสวยอยู่ถือว่าสวยอยู่ถือว่าสวยอยู่ถือว่ามาดีถือว่ามาดีแล้ววายมาอย่างนี้ วายหลายตัวจัด วายหลายตัวจัด นี่ไงห้าพันครับดิ หวดเข้าไปดีถึงสองพันสี่ อือหือ ยาวครับผมยาวเจ็ดร้อยยี่สิบ สองพันแปด เอาจัดเอาเรื่องจัดเอาเรื่องจัด ครับผมขอ bet สองร้อยเลยละกันถ้างั้นขอ bet สองร้อยเลย มาแล้วครับผมมาแล้ว เป้ง สองพันเจ็ดตามมาด้วยหกพันสอง ของจริง มาผมขอดอกสุดท้ายเลยมาขอดอกสุดท้ายเลย ขอดอกสุดท้ายเลย มา แท็กซี่ออกอุ้ยหมื่นแปดฮะมาแล้วหมื่นแปด ของจริง ก็สำหรับใครที่เข้ามาดูคลิปนี้นะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมแล้วเอาไว้เจอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ see you goodbye ครับผม